ในขณะนี้เย่เฉินกำลังบินไปตลอดทางนำลุงฉางเซิงไปยังภูเขา ทั้งสองคนนั้นเร็วมากและแม้กระทั่งบนต้นไม้ที่เรียงรายเป็นลูกคลื่นพวกเขาสามารถเดินได้เร็วราวกับว่าพวกเขาอยู่บนพื้นดิน เขาได้ใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาแล้วและยึดติดกับเย่เฉินวิ่งด้วยดวงตาที่เปิดกว้างและจดจ่ออยู่กับการหลีกเลี่ยงต้นไม้และก้อนหินรอบตัวเขา อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เย่เชนยังคงรักษาระยะห่างที่มั่นคงและปลอดภัยจากเขาระยะทางที่ทำให้เขาหงุดหงิดมากจนสามารถไล่ตามเขาได้แต่ไม่สามารถใช้โอกาสโจมตีเขาได้ นี่เป็นเพราะไม่ว่าเขาจะใช้ดาบไม้ที่หลอดหญิงมอบให้หรือไม้สายฟ้าที่เขาซื้อจากจางเอ๋อเหมาเขาจะต้องจมดิ่งลงไปในการใช้ออร่าของเขาและเปิดใช้งานการก่อตัวและความว้าวุ่นใจเพียงเล็กน้อยอาจยกเลิกงานทั้งหมดของเขา ดังนั้นในขณะที่การเดินและการต่อสู้ยังคงเป็นไปได้การวิ่งและการต่อสู้นั้นยากกว่าเล็กน้อยแต่ก็เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคุณต้องการวิ่งเหมือนลิงในภูเขาเหมือนที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ในขณะที่ยังมุ่งเน้นไปที่การใช้สมบัติเวทมนต์เพื่อไล่คาถามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับลุงฉางเซิง เมื่อเห็นว่าเย่เฉินยังคงวิ่งไปทางภูเขาแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเย่เฉินต้องการล่อตัวเองไปยังสถานที่รกร้างแล้วต่อสู้กับเขาจนตายเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไล่ล่าเขาจนจบ นี่คือสถานที่ที่เขาเลือกมานานแล้วสำหรับการดวลเนื่องจากอยู่ไกลจากเมืองและไม่มีคนอาศัยอยู่ดังนั้นแม้ว่าจะมีเสียงดังมากแต่ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการดึงดูดความสนใจจากภายนอก เมื่อเย่เฉินมาถึงกลางหุบเขาเขาก็หยุดและหันไปรอบๆดวงตาของเขาจ้องมองลุงฉางเซิงซึ่งกำลังค่อยๆเข้าใกล้และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาสุนัขตัวเก่าของคุณมีความแข็งแกร่งที่ดี ยืนอยู่ที่ระยะห่างประมาณ 20 เมตรจากเย่เชนลุงฉางเชงมองไปที่ใบหน้าของเย่เชนผ่านแสงจันทร์ที่พลุ่งพล่านและพูดด้วยรอยยิ้มที่ดุเดือดว่าฉันไม่ได้คาดหวังว่าลูกชายของเย่ฉางเย่จะเชี่ยวชาญออร่าในเวลาเพียง 20 ปี ดูเหมือนนะว่าหลอดหญิงพูดถูกในการคาดเดาของเขาว่าพ่อแม่อายุสั้นของคุณได้สำรวจความลับขององค์การมีอายุยืนยาวในตอนนั้น คิ้วของเย่เฉินถักเล็กน้อยขณะที่เขาถามว่าคุณกำลังบอกว่าพ่อแม่ของฉันรู้เรื่องออร่าด้วยเหรอ ลุงฉางเซิงแข็งตัวแล้วหัวเราะว่าดูเหมือนนะว่าพ่อแม่ของคุณเสียชีวิตเร็วเกินไปพวกเขาไม่มีเวลาบอกคุณหลายสิ่งหลายอย่างในตอนนั้นพวกเขาเข้าไปในดินแดนนิรันดร์และเอาความลับของชีวิตนิรันดร์พวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถซ่อนมันจากโลกได้แต่พวกเขายังคงถูกค้นพบโดยหลอดหญิงโชคดีที่ฉันฆ่าพวกเขาทั้งสองเร็วมิฉะนั้นหากพวกเขาได้รับอีก 2-3 ทศวรรษบางทีแม้แต่หลอดหญิงก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่ฉางเซิง หัวใจของเย่เฉินตกใจทันที เขาไม่เคยคิดเลยว่าพ่อแม่ของเขาเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับออร่าเช่นกัน ในขณะนี้รอยยิ้มเย็นๆเช็ดไปทั่วมุมปากของลุงฉางเซิงในขณะที่เขาพูดวันนี้เป็นความสุขสองเท่าจริงๆเนื่องจากคุณเชี่ยวชาญพลังงานวิญญาณคุณต้องได้รับความลับขององค์การมีอายุยืนยาวที่พ่อแม่ของคุณทิ้งไว้ถ้าคุณไม่ต้องการตายอย่างเจ็บปวดเกินไปมอบแหวนของลินวาเนอร์พร้อมกับความลับขององค์การมีอายุยืนยาว เย่เฉินจ้องมองลุงฉางเซิงอย่างใกล้ชิดและถามว่าสุนัขแก่ความลับของชีวิตนิรันดร์คืออะไร ลุงฉางเซิงหัวเราะอย่างอับอายเด็กๆคุณยังคงเล่นเป็นใบ้ที่นี่ในบั้นปลายชีวิตคุณคิดว่าฉันจะตกหลุมรักคุณใช่ไหม คิ้วของเย่เฉินเหมือนดาบจ้องมองเหมือนคบเพลิงและเขาพูดด้วยคำเดียววันนี้คุณจะตายด้วยมือของฉัน ทำไมฉันต้องเล่นเป็นใบ้กับผู้ชายที่ต้องตายฉันอาจจะบอกคุณด้วยว่าฉันไม่มีความเมตตามากกว่าคุณในวิธีที่ฉันฆ่าคน ถ้าคุณบอกฉันทุกสิ่งที่คุณรู้ในวันนี้ฉันอาจจะสามารถให้ช่วงเวลาที่ดีกับคุณ ทันใดนั้นลุงฉางเซิงก็จำคำพูดที่เย่เฉินเพิ่งโพล่งออกมาโดยไม่รู้ตัวเขาจึงถามด้วยสีหน้างุยว่าเนื่องจากคุณไม่รู้ว่าพ่อแม่ของคุณมีความเชี่ยวชาญในออร่าคุณมาจากไหน ใครนำคุณเข้าสู่ทาง เย่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าฉันพาตัวเองเข้าสู่เส้นทางด้วยตัวเอง ลุงฉางเซิงหัวเราะอย่างครุ่นคิดช่างเป็นการเดินทางฉันมีชีวิตอยู่มานานกว่า100 ปีและไม่เคยได้ยินว่ามีใครสามารถเข้าสู่เส้นทางด้วยตัวเองได้ เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมยว่าถ้าอย่างนั้นคุณจะเห็นมันในวันนี้ ลุงฉางเซิงกัดฟันและพูดอย่างเย็นชาว่าเด็กฉันจะแสดงให้คุณเห็นในวันนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่เคารพฉัน หลังจากพูดเช่นนั้นเขาก็โบกดาบไม้ของเขาทันทีและเทพลังงานทางวิญญาณของเขาลงไปเฉือนที่เย่เฉินในอากาศในขณะที่เขาพูดอย่างเย็นชาว่าคุณไม่รู้จะวิ่งอย่างไร ฉันจะตัดขาคุณก่อน ทันใดนั้นดาบที่มองไม่เห็นที่หมุนได้ก็ยิงออกมาจากดาบไม้ เย่เฉินสามารถรู้สึกถึงพลังงานอันทรงพลังที่มีอยู่ในใบมีดได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกับเฮลิคอปเตอร์ที่บินด้วยความเร็วสูงจู่ๆก็ขว้างใบพัดออก เย่เฉินรู้ว่าเขาไม่มีความสามารถและประสบการณ์เพียงพอในการต่อสู้จริงดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะหย่อนยานแม้แต่น้อยเมื่อเห็นใบมีดดาบหมุนทำลายและตัดกิ่งไม้และใบไม้นับไม่ถ้วนเขาพบช่วงเวลาที่เหมาะสมทันทีและตะโกนว่าคุณคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่สามารถตัดได้ ขณะที่เขาบอกว่าใบมีดเจาะวิญญาณยิงออกมาอย่างรวดเร็วเหมือนหน้าไม้ที่มองไม่เห็นขนาดยักษ์และไปทางใบมีดหมุนด้วยความเร็วที่ยอดเยี่ยม ในพริบตากองกำลังทั้งสองชนกันและได้ยินเสียงระเบิดในอากาศระหว่างพวกเขาและต้นไม้ในรัศมีหลายสิบเมตรซึ่งเขียวชอุ่มด้วยใบไม้อยู่ในทันทีเหมือนใบไม้สีเขียว ผลกระทบมหาศาลทำให้ทั้งเย่เฉินและลุงฉางเซิงต้องถอยห่างหลายก้าวในลักษณะที่ควบคุมได้ สีหน้าของลุงฉางเซิงเริ่มตกใจทันที แม้แต่ยุนรูชที่แอบดูจากระยะไกลก็ตกใจเกินกว่าจะเชื่อ ลุงฉางเซิงมองไปที่เย่เฉินด้วยสายตาที่โง่เขลาและอุทานว่า คุณ มีอาวุธวิเศษจริงหรือ เย่เฉินเยาะเย้ยกางฝ่ามือของเขาเพื่อเปิดเผยใบมีดเจาะวิญญาณของเขาและพูดอย่างดูถูกว่า อะไรนะ คุณคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่สมควรมีอาวุธวิเศษ หัวใจของลุงฉางเซิงหดหู่ใจในขณะนี้ ดังคำกล่าวที่ว่าผู้คนจะตายเมื่อเทียบกับคนอื่นๆและสินค้าจะถูกโยนทิ้งไปเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ก่อนที่เขาจะมาที่จินหลิงเขามีอาวุธวิเศษเพียงชิ้นเดียวในร่างกายของเขาซึ่งหลอดหญิงยืมมาเพื่อปฏิบัติภารกิจของเขา แต่ชายหนุ่มคนนี้ซึ่งอายุน้อยกว่า 30 ปีไม่เพียงแต่เชี่ยวชาญออร่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาแต่ยังมีอาวุธวิเศษที่ทรงพลังไม่น้อยไปกว่าดาบไม้ที่เขาถืออยู่ เขาอดไม่ได้ที่จะกัดฟันและพูดว่าเด็กแม้แต่ชายชราอายุสั้นของคุณก็ไม่มีอาวุธวิเศษที่ทรงพลังเช่นนี้ คุณเอามันมาจากไหน เย่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าคุณเชื่อฉันไหมเมื่อฉันบอกว่าฉันขัดเกลามันเอง ลุงฉางเซิงรู้สึกอับอายขายหน้าและกล่าวว่าเพื่อขัดเกลาอาวุธวิเศษแม้แต่พระเจ้าหญิงก็ทำไม่ได้นับประสาอะไรกับโจรตัวน้อยอย่างคุณ เพราะคุณจะไม่พูดความจริงดังนั้นอย่าตำหนิฉันว่าไม่เหยียดเชื้อชาติ ด้วยที่กล่าวมาด้วยการสะบัดข้อมือของเขาชางเชงโบยิงออกไปทางเย่เชนอีกครั้งคราวนี้ดาบทั้งสองเล่มเป็นเหมือนบูมเมอแรงสองตัวที่ก้าวหน้าในโค้งหนึ่งซ้ายและขวาหนึ่งอันพันไปทางเย่เชน เย่เฉินไม่รอให้ใบมีดทั้งสองเข้าใกล้เขาใช้ Soul Penetrating Blade ของเขาทันทีโจมตีอย่างดุเดือด3ครั้งติดต่อกันไปทางซ้ายและขวาของเขาเช่นเดียวกับตรงหน้าเขาในขณะที่ในเวลาเดียวกันพลังงานวิญญาณของเขาถูกเทลงในขาของเขาและเท้าของเขาดันอย่างหนักและร่างของเขาพุ่งเข้าหาชางเชงโบต่อหน้าเขา เขาคิดว่าถ้าเขาไม่สามารถฆ่าเย่เฉินได้เขาจะทำร้ายเขาอย่างรุนแรงอย่างแน่นอนถ้าเขาถูกตรึงด้วยใบมีดสองใบแต่ด้วยความประหลาดใจของเขาใบมีดสองใบที่เย่เฉินกระแทกติดต่อกันอย่างรวดเร็วชนกับของเขาเอง เสียงฟ้าร้องสองเสียงมาจากพื้นดินและใบไม้นับไม่ถ้วนถูกเขย่าและกระพือไปทั่วท้องฟ้า ในขณะนั้นลุงฉางเซิงรู้สึกถึงพลังที่รวดเร็วและแข็งแกร่งมากที่พุ่งตรงมาที่ใบหน้าของเขาและตระหนักทันทีว่าเย่เฉินไม่ได้เพิ่งตีพลังสองจังหวะในชั่วพริบตานั้นแต่เป็นสาม และคนที่สามคนนี้กำลังตรงมาหาเขา ในความตื่นตระหนกของเขาลุงฉางเซิงรีบถอยกลับและในเวลาเดียวกันเขาก็นำจิตวิญญาณฉีของเขาไปที่แขนของเขาและวางไว้ข้างหน้าร่างกายของเขาพร้อมที่จะต่อต้านพลัง เขาคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองเขาจะสามารถต้านทานการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้แต่เมื่อเขาวางแขนไว้ข้างหน้าเขาและพบกับใบมีดเจาะวิญญาณเขาตระหนักว่าเขาประเมินความแข็งแกร่งของเย่เชนต่ำเกินไปและความแข็งแกร่งของอาวุธวิเศษของเย่เชน เขาได้ยินเสียงตูมดังและแรงมหาศาลกระแทกเข้าที่แขนของเขาราวกับว่ารถไฟหนักกำลังชนเขาด้วยความเร็วที่ยอดเยี่ยม ออร่าที่รวมตัวกันบนแขนของเขาถูกยุบลงเกือบหมดด้วยพลังมหาศาลนี้ และแขนของเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงราวกับว่าพวกเขาหักและนั่นไม่ใช่ทั้งหมด แรงกระแทกมหาศาลทำให้ร่างของฉางเซิงโบต้องถอยห่างไปหลายสิบเมตรก่อนที่เขาจะรักษาเสถียรภาพของตัวเองได้ แขนของเขาเกือบหมดสติและหน้าอกของเขาเกือบแตกทำให้เขาได้รับบาดเจ็บภายใน แต่ลุงฉางเซิงจะจินตนาการได้อย่างไรว่าเขาสามารถยืนนิ่งได้ก่อนที่ฝ่ายของเย่เฉินจะรีบวิ่งไปที่ใบหน้าของเขาด้วยความเร็วที่ยอดเยี่ยม เขาตกใจมากจนพยายามอย่างเต็มที่ที่จะต่อต้าน แต่เขารู้สึกว่าเย่เฉินกระตุกแขนเข้าหาเขาและก่อนที่เขาจะตอบโต้ได้เขาก็ถูกตบหน้าเสียงดัง ในความเป็นจริงเย่เฉินสามารถโจมตีเขาได้โดยตรงบนใบหน้าด้วย Soul Piercing Blade ทันทีที่เขารีบวิ่งไปถ้าเขาไม่สามารถบล็อกได้เขาจะถูกตัดเปิดถ้าเขาสามารถบล็อกได้เขาจะสูญเสียครึ่งชีวิตของเขา อย่างไรก็ตามเย่เฉินยังคงผ่านโอกาสดีๆนี้ไปสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับลุงฉางเซิง เขาไม่ต้องการชีวิตของชางเชงโบแต่สิ่งหนึ่งที่เขายังคงต้องถามคำถามที่เขาอยากรู้จากปากของชางเชงโบและอีกอย่างเขาไม่ต้องการให้ชางเชงโบตายอย่างง่ายดาย ลุงฉางเซิงจะคาดหวังได้อย่างไรว่าเมื่อเย่เฉินรีบวิ่งไปที่ใบหน้าของเขาเขาจะเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ของเขาทันทีและแทนที่จะใช้เวทมนต์คาถาหรืออาวุธวิเศษเขาจะตบหน้าตัวเองอย่างแรง กุญแจสำคัญคือเย่เฉินใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาในการตบครั้งนี้ตบที่เต็มไปด้วยพลังทางวิญญาณแข็งแกร่งมากจนเขาถูกส่งลอยขึ้นไปในอากาศ3 ครั้งก่อนที่จะล้มลงกับพื้นอย่างหนัก ลุงฉางเซิงคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดและคลานไปที่เท้าของเขาโดยปิดบังใบหน้าหัวใจของเขาโกรธแล้ว ในช่วง100 ปีที่ผ่านมาเขาเคยถูกใครตบเมื่อไหร่ การตบจากเย่เฉินครั้งนี้ทำให้เขาไม่พอใจยิ่งกว่าชีวิตของเขา เขากัดฟันและชี้ไปที่เย่เฉินไอเป็นเลือดขณะที่เขาถามว่าคุณ ไอเป็นเพียงในวัย20ของคุณวิธีที่คุณสามารถ มีพละกำลังขนาดนั้นเลยเหรอ ในขณะที่เขาพูดเขาได้จับไม้สายฟ้าในมือของเขาอย่างเงียบๆและกำลังค้ำจุนตัวเองเพื่อส่งออร่าของเขาเข้าไปในนั้นต้องการจัดการกับเย่เฉินอย่างรุนแรง ในแง่ของพลังเพียงอย่างเดียวพลังของ Thunder Strike Wood ในการอัญเชิญฟ้าร้องบนสวรรค์นั้นแข็งแกร่งกว่าดาบไม้ที่หลอดหญิงมอบให้เขามาก ในความเห็นของเขาความน่าจะเป็นคือใบมีดที่ปล่อยออกมาจากดาบไม้สามารถสัมผัสได้โดยฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้การโจมตีไม่สามารถจัดการกับเขาอย่างฉับพลัน แต่สายฟ้าสวรรค์ที่เรียกโดย Lightning Strike Wood นั้นแตกต่างออกไปเนื่องจากมันลงมาด้วยความปังทำให้คู่ต่อสู้ไม่มีโอกาสตอบสนอง ตราบใดที่สายฟ้าฟาดเย่เฉินเขาจะสูญเสียชีวิตไปครึ่งหนึ่งถ้าเขาไม่ตาย เย่เฉินได้เห็นการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆของเขาแล้วแต่ในขณะนี้เขาจงใจแสร้งทำเป็นไม่เห็นมันและพูดด้วยสีหน้าเยาะเย้ยว่าเพื่อบอกความจริงกับคุณแม้ว่าฉันจะอายุ 28 ปีแล้วแต่ฉันปลูกฝังออร่ามาไม่ถึง2 ปีแล้ว ลุงฉางเซิงตกใจและพูดอย่างไม่แยแสว่าอะไรนะ ไม่ถึง2 ปี เย่เฉินหัวเราะถูกต้องฉันสงสัยว่าคุณปลูกฝังมากี่ปีแล้ว ลุงฉางเซิงกัดฟันฉันปลูกฝังมานานกว่า100 ปีตั้งแต่ฉันเริ่ม เด็กคุณต้องมีความลับที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของคุณมอบมันอย่างเชื่อฟังและฉันจะสำรองคุณจากความตาย ไม่อย่างนั้น เย่เฉินถามตอบแทนนะว่าถ้าไม่ล่ะเจ้ายังตีข้าด้วยสายฟ้าได้ไหม ชางเชงโบรู้สึกว่าการก่อตัวของไม้ฟ้าผ่าเสร็จสิ้นการทำงานดังนั้นเขาจึงหัวเราะและตะโกนขึ้นไปบนท้องฟ้าว่าเด็ก คุณพูดถูกฟ้าร้องเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนมา